สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิก ท่านอื่นๆด้วยนะครับ ทั้งที่เป็น ผู้ติดตามใหม่ๆนะครับ หรือว่ายังไม่เคยติดตามนะครับ ก็ คลิปนี้เป็น คลิปหลักสิบบนนะครับ สูตรใหม่หวยรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ คิดอยู่ตั้งนานนะครับ คิดไม่ออกนะครับ จะปักหลักให้แม่นๆนะครับ ก็วันนี้ ไม่ทราบยังไงครับ ตื่นมาตีสองคิดได้ครับ ก็ ลงเลยครับ ตีสองกว่าๆครับ ตอนนี้ประมาณตีสองสี่สิบ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ สูตรหลักสิบบน ผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่พยายามคิดให้ดีที่สุดนะครับ คิดให้แม่นที่สุด คิดให้ก่อนหวยออกนะครับ ใช้ใช้หลายตัวอยู่นะครับ ก็ มีหลัก ทั้งข้างล่างข้างบนนะครับ หลักหน่วยอ่าหลักสิบล่างนะครับ เนี่ยนะครับ หลักหน่วยบน หลักสิบบน หลัก หลักพันนะครับ เอามาบวกกันทั้งหมด แล้วก็ลบด้วยหนึ่งนะครับ ลบด้วยหนึ่งเหมือนกันทุกงวด หนึ่งเป็นค่าคงที่ จริงๆมันไม่ใช่ค่าคงที่อะไรครับ เรียกค่าคงที่มันก็ยังไงอยู่นะครับ มันคือตัวบวกลบที่ต้องทำให้เหมือนกันทุกงวดนั่นเองนะครับ วิธีการคิดทำไมมันถึง ต้องมาลบหนึ่งก็เริ่มจากงวด งวดนี้นะครับ บรรทัดที่สองจากข้างบนลงมานะครับ บรรทัดนี้เองถึงต้องลบหนึ่งนะครับ บรรทัดข้างบนบรรทัดด้านล่างๆนี่คือก็มาจากลบหนึ่งบรรทัดนี้เช่นกันนะครับ เนื่องจากเรารู้ว่า หวยงวดที่แล้วมันออก แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ด สองสี่นะครับ บรรทัดบนสุด ดังนั้นเราต้องคิดเลข ในงวดย้อนลงไปหนึ่งงวดนะครับ ก็คืองวด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง ให้ได้หลักสิบบน เป็นเท่าไหร่ครับ ก็ต้องเป็นงวดที่แล้วก็คือเลขหกเนี่ยนะครับ คิดงวดนี้ แต่ได้หลักสิบงวดนี้นะครับ คิดงวดนี้ได้หลักสิบงวดนี้ คิดงวดนี้ได้หลักสิบงวดนี้ ย้อนลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับว่า ว่ามันเป็นยังไงครับ ห้า สาม แปด เก้า นะครับ เอามาบวกกันให้หมด ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับ ได้หกนะครับ หกบวกเก้าได้ห้า ห้าลบหนึ่งได้สี่ ออกสี่ถูกไหมครับ นี่ครับ สี่ สามบวกสี่ได้ อ่า สามบวกสี่บวกหกบวกเจ็ดนะครับ จับคู่บวกให้มันเป็นศูนย์ง่ายสุดก็คือสี่กับหก บวกกันได้สิบก็คือศูนย์ ก็เหลือเจ็ดกับสาม เจ็ดกับสามก็สิบอีกก็คือศูนย์เหมือนกัน ศูนย์ก็คือสิบนะครับ สิบลบหนึ่งได้เก้า เก้าตัวนี้ก็ไปออกหลักสิบบนนะครับ ศูนย์เก้าห้านะครับ งวดถัดมา ต่อมา งวด งวดนี้ก็หนึ่งบวกเก้าก็ได้สิบก็คือศูนย์ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดลบหนึ่งได้หก หกตัวนี้ก็ไปเข้างวดที่แล้วครับ ห้าหกเจ็ด หลักสิบบนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ ที่ปักหลักได้แม่นเลยนะครับ แต่ จะออกหรือไม่ออกก็ต้องตามดูกันนะครับ สูตรแม่นก็คือสูตรแม่นนะครับ ออกหรือไม่ออกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะฮะ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ ใส่เครื่องหมายไว้จะได้รู้ว่า แม่นแล้วมันยังไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าแม่นแล้วทำไมไม่ออก อันนี้ก็ไม่มีใครให้เหตุผลได้นะครับ ก็ลองดูครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ คิดครั้งแรกนะครับ ใครจะตามก็ตาม ใครจะไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ละคนมีเลขที่ชอบอยู่ในใจนะครับ ถ้าใครเอาเลขนี้ไปซื้อแล้วมันออก ถูกจริงๆนะครับ ก็ ยกมือสาธุให้เลยนะครับ ผมตื่นมาตีสองคิดให้นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ฝาก เอฟ ซี ใหม่ๆนะครับ กดติดตาม กด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เวลาผมลงสูตรเด็ดๆดีๆแบบนี้ก็จะได้เห็นโดยเร็วนะครับ เห็นได้ทันท่วงทีนะฮะ ไม่พลาดสูตรดีๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ